สถานการณ์แม่น้ำน่านตะพานหินวันที่ 3 กันยายน 2568 นะคะ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาในตลาดเยอะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ในตลาดตะพานหินกันนะคะ เราไปเส้นริมแม่น้ำน่านก็เห็นว่าน้ำจะล้นเข้ามาจากท่อระบายน้ำนะคะ ตรงริมแม่น้ำก็น้ำก็จะเข้ามาน่าจะทั้งเส้นเลย แต่เข้ามาในปริมาณที่ยังสามารถควบคุมได้นะคะ ยังไม่ได้เข้ามาเยอะ ก็จะให้ทุกท่านได้ดูเลยนะคะ คือน้ำเข้ามาข้ามถนน ที่ตะพานหินดีอยู่หนึ่งอย่าง คือมีคลองน้ำเขียวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำซึ่งฝั่งทางคลองน้ำเขียวน้ำยังไม่เยอะ น่าจะถ้าเข้าตลาดก็ไหลลงไปทางคลองน้ำเขียวได้นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ดูสถานการณ์ของตะพานหินกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะเทศบาลเมืองตะพานหินได้นำกระสอบทรายมากั้นตรงเส้นริมแม่น้ำแล้วนะคะ ช่วงตลาดเย็นหรือช่วงแถวหน้าวัดตะพานหินมาไล่มาเรื่อยๆนะคะ น่าจะกำลังเตรียมการกั้นกระสอบทราย เพื่อที่จะขวางทางน้ำไม่ให้น้ำเข้าตลาดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ทั้งเส้นเลยริมแม่น้ำในเขตตลาดตะพานหิน ซึ่งมีน้ำเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในระยะปลอดภัยอยู่ณวันที่ 3 กันยายน 2568 ตอนนี้นะคะ ยังอยู่ในระยะปลอดภัย แต่ยังไงก็ต้องจับตาดูสถานการณ์ให้ดีนะคะ เพราะน้ำทางเหนือปล่อยมาเยอะพอสมควร แต่ว่ายังไงก็อยากให้ตะพานหินเรารอดปลอดภัยจากน้ำท่วมนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะ คนไกลบ้านไม่ต้องเป็นห่วงจ้า